ต้องผ่านลำไส้นะครับ ก็คือทางศักยภาพของโรงพยาบาลของเราเนี่ยสามารถทำได้แล้ว โดยนายแพทย์วิศวะนะครับเทวะที่เรียบร้อยนะครับ ในเคสเบื้องต้นนะครับ สมมติแขนขาหักหรือว่า มีกระดูกเป็นแม่ข่ายของโรงพยาบาลหนองหงส์นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่ามีพี่น้องอยู่หนองหงส์นะครับ ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลของเรามีแพทย์นะครับ เกี่ยวกับกระดูกและข้อเนี่ยสองของโรงพยาบาลของเราครับพี่อิ๋วครับ
ได้ค่ะ ก็หมอเอนะคะ อยู่ข้างในโรงพยาบาลส่วนหนูนะคะเพิ่งย้ายเข้ามา
หมอเอประจำอยู่ในโรงพยาบาลลำปลายมาศของเรานะคะ ก็จะเห็นออกประสุมคือห้องอะไรนะคะ เมื่อกี้มีคนไปถามห้องมีห้องที่เราจะต้องขยายเพิ่มนะคะ ห้องอะไรนะคะมี ICU รับคนไข้ได้นะคะ แต่ก็เราจะขยายเพิ่มนะคะ ห้องอะไรอีกคะห้องปาด
ห้องผ่าห้องผ่านี่เป็น
ห้องปาดสำคัญ ต้อง เยอะหน่อย ตอนนี้เราได้เท่าไหร่นะคะ เมื่อเช้าหมอตอนช่วงบ่ายหมอใจพูดไปแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่คะ
ยังไม่เปิดบริจาคแล้ว พอโรงพยาบาลได้ขยายมามั้ง ผมอยู่กับ อายุเยอะแล้วเนาะใกล้จะได้105เช้า50บ่าย50เนี่ยมันจะร้อนแล้วมันจะร้อนมันพิมพ์ตัวหนังสือไม่
นี่ หลักๆเลยก็คือเป็นวันประชุมอสม ของตำบลลำปลายมาศนั่นแหละนะครับ ทีนี้ผมไปสืบราชการรับมาว่าเขาจะมีการประชุมกันวันนี้นะครับทุกครับโอ้ก็ยังชั่วหน่อย มีท่านใดจะมีข้อคำแนะนำหรือ สาธุครับ เวลาคุยกับหมอเนี่ยห้ามโกหกหมอนะ มันอาจจะหมดไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่าหลายท่านยังอยู่นะครับแล้วก็ทราบว่าเดือนถัดๆมันนั่นแหละที่ไหนได้ครับผมเพิ่งรู้ศักยภาพของคุณหมอสุธีของทันตกรรมเรา ตอนที่ติดโควิดนะจากปกติเดือนละพันใช่ไหมครับโอเค ก็ต้องขอบคุณหมอบุญโฮมนะเป็นผู้ผลักดันตรงนี้เนี่ยเนาะ
ซึ่งก็แนวคิดของท่าน ก็อย่างที่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อตอน สักครู่นี้นะครับว่างบประมาณที่ขอไปจากกระทรวง มีน้อยนะครับกระทรวงก็อาจจะมีงบประมาณน้อย ขอไปก็ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศก็จะขอไป เราไปมากก็ ยังไม่ได้รับ การสนับสนุนงบประมาณแต่ว่า ด้วยปริมาณคนไข้ ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะ รอไม่ได้นะครับก็ต้องมีการ ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ท่านจะทำผ้าป่ากองละ100นะฮะซึ่งแนวคิดนี้ผมว่าก็ดีจะได้ไม่ไปหนักที่ผู้หนึ่งผู้ใดหมายว่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ในอำเภอลำปลายมาศแสนกว่าคนเนี่ยหรือที่รอบข้างเนี่ยก็จะได้ ร่วมไม้ร่วมมือกันโดยไม่มากกองละ100นะฮะถ้าร่วมกันทุกๆคนก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับไม่พอก็อาจจะเหลือน้อยนะฮะก็เป็นแนวคิดที่ดีนะฮะก็ ยินดีสนับสนุนผมก็คงจะต้องไปประชาสัมพันธ์กับกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่ในอำเภอลำปลายมาศให้มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ ปรับปรุงพัฒนา โรงพยาบาลอำเภอลำปลายมาศตามวัตถุประสงค์ที่ท่านผอ.พูดมาครับ
เงื่อนไขที่ว่าเราโชคดีที่เราได้มีคุณหมอตานะครับ มีจักษุแพทย์ที่จะย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลลำปลายมาศของเรานะครับแล้วก็ด้วยข้อจำกัดที่ห้องผ่าตัดเรามันไม่พอนะครับแล้วพอมีคุณหมอเนี่ยก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือให้คุณหมอได้ทำงานดูแลพี่น้องลำปลายมาศของเรานะครับก็เลยมีมติในกรรมการบริหารแล้วก็พี่น้องชาวโรงพยาบาลลำปลายมาศนะครับงั้นเราก็มาร่วมมือกันระดมทุนนะครับจัดงาน 60 ปี โรงพยาบาลลำปลายมาศโรงพยาบาลบ้านเรานะครับเพื่อ ฉลองครบ 60 ปีนะครับในโอกาสเดียวกันก็ถือโอกาสระดมทุนนะครับเพื่อมาพัฒนา ซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ขยายห้องผ่าตัดแล้วก็ ICU นะครับพัฒนาศักยภาพที่จะดูแลพี่น้อง ทาง ทางลำปลายมาศเรานะครับ ประมาณนี้ครับ บ้านเรานอกจากเราจะดูแลพี่น้องลำปลายมาศแล้วเนี่ยพื้นที่อำเภอใกล้เคียงเนี่ยหนองหงส์ชำนิจักราชห้วยแถลงชุมพวงนะครับในพื้นที่รอยต่อเนี่ยก็มาใช้บริการที่โรงพยาบาลลำปลายมาศเราครับ
หมอพูดถึง โรคหน่อยที่ เกี่ยวกับที่อันตรายที่สุดคือโรคมะเร็งเนี่ยให้ฝากบอกถึงอสมเนี่ย ตรวจยังไงบ้างครับ
ครับก็ เนื่องจากว่าอัตราการ สาเหตุการตายนะครับในประชาชนคนไทยของเราเนี่ยหลักๆเลยอันดับ1อันดับ2ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหลายปีก็คือมะเร็งนะครับถ้าเป็น ผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นมะเร็งของลำไส้มะเร็งตับเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ฝากในเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพนะครับถ้าท่านใดมีความเสี่ยงนะครับเรื่องของ ประวัติกรรมพันธุ์หรือมีญาติพี่น้องเป็นนะครับทางโรงพยาบาลลำปลายมาศเราก็มีโปรแกรมนะครับเชิญชวนมาตรวจสุขภาพมีคุณหมอมีทีมพยาบาลที่พร้อมจะให้คำแนะนำ นะครับ ในการที่จะตรวจคัดกรองเบื้องต้นได้ครับ
เฉพาะเขตบริการ
ลำไส้ใหญ่นะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่นี้เราเริ่มต้นคัดกรองจากการตรวจอุจจาระนะครับ ที่ตรวจอุจจาระพบเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ประมาณ800 ถึง 1,000 คนนะครับ กลุ่มนี้เนี่ย คือกลุ่มเสี่ยงนะครับ มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ จะต้องนำไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่ต่อนะครับ เพื่อที่จะตรวจดูให้ชัดเจนว่าสาเหตุที่พบเม็ดเลือดแดงในอุจจาระเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
จะต้องมีการขั้นตอนการต่างๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลายาวแค่ไหนที่ท่านหมอพูด
ครับ ณ ตอนนี้นี่โรงพยาบาลลำปลายมาศเราถือว่าเป็นศูนย์ส่องกล้องโคโลโนสโคปนะครับ คือศูนย์ส่องกล้องมะเร็งคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เรามีเครื่องมือส่องกล้องนะครับ ที่จะคัดกรองได้นะครับ ทั้งสองด้านบนนะครับ คือส่องหา โรคทางกระเพาะอาหารทางหลอดอาหารนะครับส่องทางด้านล่างคือส่องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เรามีเครื่องมือพร้อมนะครับ ประชาชนหรือกลุ่มเสี่ยงที่ตรวจเจอ ตอนนี้ระยะเวลาเราคอยไม่นานฮะ ตรวจเจอวันนี้ก็ไม่เกิน 2-3 สัปดาห์ก็สามารถ ตรวจคัดกรองส่องกล้องได้ครับ
ของอสมค่ะ
จะเป็นเงินอะไรฮะ
ค่าตอบแทนค่ะ
อ๋อค้างมานานหรือยัง
ตั้งแต่เดือนตุลา
โอ้ ได้เท่าไหร่
ได้วันนี้
ได้เท่าไหร่
8,000 บาท
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเงินเดือนจะเพิ่มจาก1,000 เป็น 2,000มันมีกำลังใจไหม
มีกำลังใจเยอะอยู่
ที่ผ่านมาทำงานหนักไหม
ก็พอทำได้ค่ะพอทำได้ทุกคนอสมเรามีจิตอาสาทุกคน
อืม อืม
ทำได้
ฝากเป็นอะไรไปถึงรัฐบาลบ้างไหม
ฝากไปถึงรัฐบาลให้ช่วยดูแลอสมด้วย
อืมแล้วก็พร้อมที่จะทำงาน
อสมทุกคนจะพร้อมที่จะทำงานค่ะ จะดูแลประชาชน ทุกหมู่บ้าน
โอเคโอเค